สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นำพาพี่น้องมากับอาหารแลงของผมนะครับ เป็นตำซั่ว ใส่มะละกอ ใส่แตงกวา ใส่เนื้องัว ใส่หนังวัวนะครับ ใส่วุ้นเส้น กับข้าวเหนียวนะครับ ถือว่ามีผักใส่ด้วย ไม่ต้องกินผักกลับนะครับ ทุกอย่างมันอยู่ในอันเดียวกันหมดเลยนะครับ กินเข้าไปลงท้องก็อันเดียวกันหมดนะครับ วันนี้ทำเมนูพิเศษนะครับ เครื่องปรุงก็มีพริก มะนาว มะเขือเทศ ปลาร้า น้ำปลา ชูรส น้ำตาลนะครับ แล้วก็พริกนะครับ กระเทียมโขลกใส่ แล้วก็มีมะละกอ มีแตงกวา มีวุ้นเส้น มีหนังวัว มีเนื้อวัวนะครับ หลายอย่าง มะนาวใส่ด้วยนะครับ รับรองชัวร์อร่อย ชิมดูแล้วครับ สุดยอดครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมาทานข้าวเย็นนะครับ เขาเรียกตำซั่วสารพัดอย่างที่เอาใส่นะครับ ลองทานดู วันนี้กินกับข้าวเหนียวมีผักผสมด้วยนะครับ มีวุ้นเส้นด้วยครับเนี่ยนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ วุ้นเส้นด้วยนะครับ วันนี้มีหนังวัวใส่ด้วยนะครับ หนังควายหนังวัวใส่ มีผักใส่ด้วยนะ หนังวัว ทำแปลกๆพิสดารอร่อย กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวครับ อย่าว่าคำนี้เด้อดิแค้นเด้อดิว่า <laughs> ไม่หรอกครับ ใส่ไม่หมดหรอก คำมันใหญ่เกิน ครับอาหาร คือทุกอย่างผสมกันหมดนะครับ ทั้งผัก ทั้งแตง ทั้งมะละกอ ทั้งพริก ทั้งเนื้อ ทั้งวุ้นเส้น คือเราไม่ต้องกินแยกกันนะ กินข้าวกับก็พอแล้ว ถ้ามีขนมจีน <coughs> ถ้ามีขนมจีนใส่สุดยอด รสชาติโอเคครับ ผมใส่ใบหอมบัวหอมชีจีนใส่ด้วยนะครับ ใส่ใบมะกรูดด้วย สุดยอดอะนะครับ ลองทำกินดูนะครับ อร่อยนะครับ เขาเรียกว่าตำผสมผสานนะครับเนี่ย โอ้โห คำใหญ่ๆ สะใจ ถ้ามีตระกูลหอยใส่ปลาหมึกใส่ โอ้ย ยิ่งโคตรแซ่บนะครับนี่ ดูสิครับท่านผู้ชม แซ่บๆนะครับ ข้าวเหนียวครับ อร่อยครับ ลองทำกินกันนะครับ ถ้ามีพวกเห็ดพวกหน่อไม้อะไรใส่ ยิ่งแซ่บ อร่อย พวกปลาหมึกพวกหอยแมงภู่หอยนางรมใส่ได้หมด แต่พวกนั้นอย่าโขกมาก หอยนางรม เอามาผสมเอาข้างนอกก็ได้ มีหนังด้วย มีหนังด้วยครับ หนังเขาต้มเปื่อยแล้ว หนังวัว สุดแซ่บเลยครับ สุดอร่อย อีสานมาแซ่บแฮง ทางเหนือเขาเรียกว่าลำแต้ลำว่าลำ คนไทยก็ว่าอร่อยสุดๆ ครับ วุ้นเส้น อ้าปากกว้างๆหน่อย เราไม่ต้องหาอะไรเยอะแยะ ผักก็ผสมในตัวแล้วครับ คำเริ่มเทิ่มเลยเนี่ย ดูสิครับ อร่อยครับ แซ่บแฮง คำข้าวคำใหญ่ก็กลัว <laughs> ผมใส่เนื้อสุกด้วยครับ เนื้อสุก ไม่ต้องกินกับ ไม่ต้องผสมอย่างอื่น ดีไม่ใส่ข้าวคั่ว แต่ไม่ใส่ <laughs> ถ้าใส่ข้าวคั่วมันก็จะเป็นลาบมะละกอ เหลือไว้ให้ลูกกิน อยู่คนเดียวกินคนเดียวครับ ไม่มีเพื่อน ชีวิตนี้มันได้รับทุกรสชาติ ทั้งเคยอดีตเคยมีเมีย เคยอยู่กันหลายคน เคยอยู่ชนส่วนมาก แล้วก็สุดท้ายมาอยู่คนเดียว ชีวิตก็เอามันทุกอย่างทุกรสชาตินั่นแหละ ทั้งสุขทั้งทุกข์ อร่อย กินข้าวไปด้วยมันก็อิ่ม อิ่มไว ข้าวเหนียวครับ ตะเกียบมีไม่เอาหรอก เอาช้อนนี่แหละ นะครับ พี่น้อง จะมีแตง มีเนื้อวัว มีหนังวัว มีหลายอย่างครับ มะเขือทง มะเขือเทศ มันอร่อยจริงๆ นะครับ ลองทำดูนะครับ จะมีหลายๆ อย่างก็กินเข้าไปในกระเพาะเหมือนเดิม กระเพาะอันเดียว เหมือนพระท่านฉันในบาตรนั่นแหละ ตำเยอะ คงกินไม่หมดแล้วล่ะ จะอิ่มแล้ว เอาไว้ให้ลูกสาว โอ้ แซ่บ แซ่บแฮง นี่ มีหนัง มีหนังด้วย หนังเขาต้มเปื่อยแล้วครับ ซื้อมาสำเร็จรูป <coughs> เดี๋ยวเอาไว้ให้ลูกเขากินดู เผื่อเขาติดรสชาติ รสชาติมันจะออกนัว นัวนี่เป็นภาษาอีสานนะครับ ผมใส่ปลาร้าด้วย แล้วก็ถ้าเป็นภาษาไทยนัวก็แปลว่าอร่อยนั่นแหละ <laughs> นะครับ นี่ครับ มีวุ้นเส้น มีเนื้อวัว มีหนังวัว มีมะละกอ มีแตงกวา มีพริก มีกระเทียม โอ้ย หลายอย่างไม่ได้พรรณนา ผสมแม้กระทั่งว่าไอ้ชีจีน หอมแดงนะครับ หัวหอม คำนี้ก็อิ่มแล้ว ลองทำดูไม่ลิขสิทธิ์ครับ บางคนต้มหน่อไม้เนี่ย เอาหน่อไม้ใส่ ฝานฝานฝานใส่ อร่อย บางคนเอาเล็บมือนาง เอาขาไก่ที่เป็นเล็บมือนางตำใส่ก็อร่อย เราประยุกต์เอาครับ ส้มตำเราสามารถประยุกต์ได้หลายๆ อย่าง เปิดร้านขายอาหารก็เหมือนกัน รับรองชัวร์อร่อยครับ ถ้าผมเปิดร้านอาหาร ผมจะตั้งเมนูให้ว่าเมนูสัมปะปี สัมปะปีเนี่ยแปลว่ามั่วเลย <laughs> ไม่เฉพาะเนื้อนะครับ 30 กีบยังมีเลยเนี่ย อีสานเอิ้นผ้าอ้อม เพราะว่าวันนั้นผมไปซื้อเนื้อมา ผมจะมีผ้าอ้อม มีขบวนแทนา ผมแบ่งไว้นี่ครับ นี่เป็นผ้าอ้อมนะครับ 30 กีบ อีสานเอิ้นผ้าอ้อมนะครับ ภาษาไทยเขาเรียกว่า 30 กีบ คูแทนาไปเลยนะ โคตรแซ่บเลย กินอิ่มแล้วเนี่ย ก็เหลือไว้นี้ไว้ให้ลูกกิน โคตรอร่อยเลยว่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ นี่ คำข้าวครับ เริ่มเทิ่มเลย ปากผมก็ ภาษาจีนเขาเรียกว่าเหินห่าวซือ ภาษาลาวเรียกว่าแซบแฮง ภาษาไทยเรียกว่าอร่อยมาก ถ้าภาษาเหนือเรียกว่าลำแต๊แต๊ แต่ภาษาอื่นไม่รู้นะ รู้แค่นี้แหละ ภาษาลาว ภาษาไทย ภาษาอีสาน และภาษาเหนือ แล้ววันต่อไปจะหาเมนูเยอะๆ ตั้งไว้เต็มตู้ให้พี่น้องชม เหมือนเขาทำ ตอนนี้ทุนน้อยครับ YouTube ยังไม่มีรายได้อะไรเลย มีแต่รายเสีย ลงทุนไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้ ตอนนี้เพิ่งมีคนติดตามยังไม่ถึง 500 เลยครับ มีครบเป็นพันเป็นหมื่นจึงจะมีรายได้ครับ ตอนนี้ไม่ใช่เป็นคนดังก็ลงทุนหน่อย อิ่มแล้วครับผม สวัสดีครับ กินไม่หมด ครับผม